สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูหน้าตานะครับของปพห้า ปพหกออนไลน์นะครับ ตัวปพนะครับก็จะมีไฟล์นะครับทั้งหมดหกไฟล์แยกเป็นชั้นเรียนนะครับ แต่ละชั้นเรียนก็ประกอบไปด้วยวิชาต่างๆนะครับอยู่ในไฟล์นั้นๆนะครับ ในหนึ่งไฟล์อย่างเช่นเราเปิดไฟล์ปหนึ่งนะครับ ข้างในนะครับชีตแรกก็จะเป็นชีตลงทะเบียนนะครับสำหรับ ฝ่ายทะเบียนเนี่ยลงข้อมูลนักเรียนนะครับข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับว่าโรงเรียนอะไรครูประจำชั้นนะครับผอ.ชื่ออะไร แล้วก็จะเป็นในส่วนของ รายวิชานะครับที่เรียนในชั้นนั้นๆนะครับ ถัดไปจะเป็นเกรดเฉลี่ยนะครับที่ คำนวณมาจากการกรอก คะแนนในวิชาต่างๆนะครับของคุณครูผู้สอนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นรายวิชาต่างๆนะครับที่เรียนอยู่ในชั้นนั้นๆนะครับก็เรียนตั้งแต่ภาษาไทยคณิตวิทย์นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ใน ชีตของรายวิชาเนี่ยนะครับก็จะ มี เริ่มต้นด้วยนะครับบันทึกการมาเรียนนะครับ บันทึกการมาเรียนก็จะคำนวณนับเวลาเรียนนะครับในแต่ละเดือนแล้วก็คำนวณร้อยละนะครับ แล้วก็ จะสรุปไว้ให้นะครับในแต่ละเทอมนะครับ แล้วก็ ในภาคเรียนที่สองนะครับช่วงท้ายก็จะสรุป ในแต่ละเดือนว่า ภาพรวมแต่ละเดือนเนี่ยมาเรียนกี่วันนะครับแล้วก็จะสรุปในภาพรวม กี่ว่ารวมแล้วมาเรียนกี่วันแล้วก็คิดเป็นระละเท่าไหร่นะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นการประเมิน ผลตัวชี้วัดนะครับซึ่งจะแยก ออกเป็นตัวชี้วัดระหว่างทางแล้วก็ตัวชี้วัด ปลายทางนะครับ จะแยกด้วยด้วยสีนะครับเป็นที่เรียบร้อยก็จะ ประเมินตาม ผลตัวชี้วัดนะครับที่เราได้แยกไว้ ถัดไปนะครับเป็นการประเมินคุณลักษณะอันประสงค์นะครับจะใส่ตัวเลขสาม สอง หนึ่ง แล้วก็มีบันทึกผลการเรียนนะครับ บันทึกคะแนนโปรแกรมจะ คำนวณเกรดไว้ให้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์นะครับในส่วนของครูประจำชั้นนะครับก็เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะ คำนวณลง สรุปลงหน้าปกนะครับของรายวิชาหน้าปกจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ชีตสุดท้ายนะครับจะเป็นปพหกนะครับเกือบเกือบสุดท้ายเนี่ยปพหกก็เป็นในส่วนของคุณครูประจำชั้นนะครับในการกรอกนะครับปพหกก็จะมี ส่วนต่างๆนะครับตั้งแต่ข้อมูลทั่วไปนะครับน้ำหนักส่วนสูงบันทึกการมาเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสมรรถนะสำคัญนะครับ ในส่วนของ คุณลักษณะอเนกประสงค์นะครับกับการอ่านคิดวิเคราะห์เนี่ย ก็ไม่ต้องใส่ในปพหกแล้วนะครับเพราะว่า เขาจะดึงข้อมูลมาจากปพห้าไว้นะครับ ชีต สุดท้ายนะครับก็คือเป็นชีตของปพหกนะครับซึ่ง จะรวบรวมข้อมูลที่คุณครูประจำชั้นกรอกไว้ในชีตลงข้อมูลปพหกข้อมูลก็จะ เข้ามาอยู่ในนี้นะครับปพหกเนี่ยก็จะ แสดงผลนะครับ ในรูปแบบของการค้นหาตามเลขประจำตัว นักเรียนนะครับเราจะใส่เลขประจำตัวนักเรียนเช่นตรงนี้นะครับหนึ่ง หนึ่ง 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 แล้วก็กด enter นะครับ ก็จะโปรแกรมก็จะ ค้นหา รายชื่อนักเรียนของนักเรียนคนนั้นนะครับ ก็จะ ดึงข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นปพหกก็คือทั้งเล่มเลยนะครับการ ในการปริ้นเนี่ยก็คือจะเราจะเซตค่าการปริ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ข้อมูล นะครับช่วงที่ตั้งชื่อแล้วนะครับ แล้วก็ปพหกอนะครับ มันก็จะคลุมดำนะครับทั้งหมดแล้วก็เราก็ทำการปริ้น
Subhanallah,
อ่านี่นะครับ และนี่คือหน้าตาของปพห้า ปพหกออนไลน์นะครับ